ปฐมฤกษ์สำหรับรอบแรก ก่อนที่จะเป็นนายแบบนางแบบอีกในหลายๆคู่ นางแบบทุกท่านนะครับ บันทึกภาพร่วมกัน
ก็เป็นโอกาสดีนะคะของอำเภอจอมพระซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ทุกท่านเลยนะคะร่วมเดินแบบในงานบวงสรวงประเพณีบวงสรวงปราสาทเก่าเล่าขานประเพณีวิถีจอมพระค่ะ ทั้งสวยงามแล้วก็สง่างามค่ะ
นี่นายแบบนางแบบของเราทุกท่านนะครับนางแบบ นางแบบกิตติมศักดิ์ก็จะได้เดินให้ทุกท่านได้โชว์ความสวยสดงดงามนะครับ ของเครื่องแบบเครื่องแต่งกายในชุดผ้าไหมพื้นไทย และก็ในเรื่องของ นะครับการแต่งหน้าแต่งผมเครื่องประดับ แล้วก็รับกำลังใจจาก กองเชียร์ทุกท่านในโอกาสนี้ ขอบคุณท่านนายอำเภอจอมพระนะครับให้เกียรติร่วมเดินแบบในรอบกิตติมศักดิ์นะครับท่านบุญเชิดสอนแสง
ของพิกุลนะคะ ผ้านุ่งนั้นร้อยสีพันลายค่ะและนายแบบของเรานะคะนายวรวิทย์แสงใสครูศูนย์การเรียนรู้ อำเภอจอมพระค่ะมาด้วยเชนนะคะคาดเอวด้วยผ้าอัมกลม
ครับร่วมให้กำลังใจกับนายแบบนางแบบเราได้นะครับดอกไม้ เป็นดอกไม้สวยงามที่อยู่ในมือนายแบบนางแบบและอยู่ในมือท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เสื้อนะคะผ้าไหมโฮนซึ่งเป็น ลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่ะซึ่งโฮนั้นเป็นภาษาเขมรนะคะแปลว่าไหลนะคะ แล้วเป็นผ้าที่มีความเชื่อเรื่องของความมงคลนะคะว่าถ้าหากว่าใครมีผ้าไหมโฮในบ้านแล้วจะเงินทองจะไหลมาเทมานะคะชื่อเสียงเกียรติยศก็จะไหลมาเทมาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับก็เป็นความมงคลนะครับสำหรับตัวผู้ที่มีเก็บไว้และสวมใส่และก็ครอบครัวด้วยนะครับถือว่าในทุกลวดลายที่ช่างนะครับตัดเย็บหรือช่างถักทอ ประณีตและรังสรรค์ใส่บน ผืนผ้าไหมในทุกผืนทุกลวดลายนะครับมีความหมายสื่อให้เห็นถึงเจตนาในการอยากให้ผู้สวมใส่และผู้ที่ได้เห็นนะครับได้ชื่นชอบและก็สวมใส่ในโอกาสสำคัญ
ค่ะและก็ลายโฮนั้นเป็นหนึ่งในเจ็ดของ ลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ขอบคุณท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านกำนัน หลายตำบลนะครับร่วมให้กำลังใจกับนายแบบกิตติมศักดิ์ของเราในโอกาสนี้นะครับ นี่เป็นเพียงชุดแรกนะครับสำหรับนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ซึ่ง เรียบยาวผ้าไหมลูกแก้วหกตะกอเทคนิคการทอด้วยมือนะครับสอดด้วย ดินเงินชุดผ้าไหมสีแดงและนางสาวสายรุ้งเงางามอาสาสมัครกาชาดอำเภอจอมพระมาด้วยชุดเดรสสีเหลืองทองไหมลูกแก้วหกตะกอลายขอครับ มาในนามของศูนย์ประสานงานอาสาสมัครสภากาชาดไทยอำเภอจอมพระ
ค่ะ ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ด้านล่างนะคะนอกจากมาชมความงดงามของผ้าไหมสุรินทร์แล้วนะคะอาจจะได้ไอเดียนะคะในการนำไปตัดชุดผ้าไหมนะคะสวมใส่ได้นะคะเพราะว่าแบบแต่ละแบบที่นายแบบนางแบบสวมใส่วันนี้นะคะสามารถนำมาไปใส่ได้จริงนะคะแล้วก็สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ก็ในหลายโอกาสเราก็จะดูจากนายแบบนางแบบในหลายๆเวทีนะครับเพื่อเป็นการประยุกต์นะครับในการตัดผ้าไหมหรือเครื่องแต่งกายโดยทั่วไปเพื่อให้เข้ากับโอกาสและ ในการสวมใส่
ค่ะสำหรับแฟนคลับก็สามารถที่จะให้ดอกไม้ได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะนายแบบนางแบบของเราก็จะไปยืนในจุดของจุดตรงกลางนะคะด้านหน้า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสำหรับกองเชียร์ของแต่ละท่านวันนี้นะครับมาร่วมให้กำลังใจนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสีสันและก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับนายแบบนางแบบทุกท่านด้วยในการร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยนะครับในโอกาสวันสำคัญในวันนี้นะครับงานประเพณีของเราชาวอำเภอจอมพระ และขอเสียงปรบ
ค่ะช่วงนี้ก็สามารถที่จะมอบดอกไม้ให้กำลังใจได้นะคะ ลายนะคะเป็นลายโฮลประยุกต์ค่ะ และนางแบบท่านที่สองก็คือนางวรานางสาววรารัตน์รัตนะค่ะ ก็มาด้วยนะคะชุดพื้นเมืองเช่นเดียวกันนะคะ มาเป็นฝาแฝดเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของ เกาะอกนั้นนะคะเป็นผ้าเกาะอกนะคะลายลูกแก้ว นะคะสีงาช้างนะคะ นุ่ง สวมใส่ด้วยในส่วนของลายประยุกต์นะคะแล้วก็ ในส่วนของผ้าคลุมไหล่นั้นเป็นลายโฮลประยุกต์ค่ะ
แล้วบอกชื่อนายแบบนางแบบ นะครับเพื่อเป็นการรวบรวมผลคะแนนเพื่อหาขวัญใจมหาชนในวันนี้ได้จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ตอนที่ซับซ้อนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทอด้วยเส้นไหมเนื้อละเอียดทำให้เนื้อผ้าดูเรียบหรูเป็นเงาเป็นผ้าโปร่งเบาจึงสามารถระบายอากาศได้ดีครับ
ให้ดอกไม้ให้กำลังใจกับนายแบบของนางแบบของเราได้นะคะ
สองท่านก็มา
แฟนคลับล้นหลามจริงๆนะคะ
แฟนคลับจากโรงเรียนอนุบาลจอมพระครับ